หรือไม่เสร็จอ่ะผมไม่รู้อ่ะแต่ผมรู้สึกว่าไม่เสร็จพี่ใหญ่คน เดียว
The cat is on site.
อืมจะไล่ฆ่า FallDy ยังเร็วไปอีกสิบปี นะสิบปีเลยสิบ
Oh, you're pretty good.
สิบกว่าปีด้วยเออสิบกว่าปีด้วยธรรมดาที่ไหนอ่ะเพชรช่วยได้เพชรช่วยได้ไปเลยไปเลย โอเคโอเค ฮ่าฮ่าเอาเอาเอา ไปไป สวยสวย
A red cheese has been pushed through.
สวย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  สวย โอเคเดี๋ยวเราบังคับตัวนี้บินไปก่อนครับเดี๋ยวเราบังคับตัวนี้บินไปก่อน
A mouse has been rescued.
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยสวยงาม อืม เฮ้ยกล่อง โชก
A mouse has been rescued.
เฮ้ย โอ้กล่องโชก เรียบร้อยโอ้โหแซมดีจริง ใช่พรุ่งนี้โอ้ยกล่องโชกพรุ่งนี้จูเนเปอร์เข้าเดี๋ยวพี่เล่นจูเนเปอร์พรุ่งนี้ไม่ต้องห่วงเอาจูเนเปอร์ไต่แรงเลย ขอบคุณวันจังสำหรับการกดไลค์ครับผมเอ้ารอบนี้มีแต่เสียงเว้ย อะไรวะ งง
A mouse has been rescued.
เรียบร้อย เขาน่าจะนี่ได้นะเขาน่าจะ คิงเจอ โอเค โอเคสวย สวย
A mouse has been rescued.
โอเค
They've pushed through.
เก้าสิบเก้าดวงครับผม
ส่งดาวมั่ง
โหติดติดกระแสเนี่ยกระแสส่งดาวขอบคุณจริงๆเก้าสิบเก้าดวงครับขอบคุณครับผม มีส่งดาวมั่งด้วยนะ ขอบคุณครับ
A mouse has been eliminated.
โอเค bye bye คิงเจอโอ้โหพลังแห่งดวงดาวส่งคิงเจอรี่กลับกลับสู่ดาวเลย ดาวหนูดาว
Picked up some cheese.
ปีศาจทับน็อกอยู่แถวๆนี้ครับผมรู้ผมรู้ผมเรียนมา โอเคฮ่าได้เฉยได้เฉยเอาสิเอาสิ อืมไม่ ให้เล่นไม่ให้เล่น
A mouse has been rescued.
<laughs> โคตรโกง เออโกงมากโกง ที่โกงเพราะพลังแห่งดาวใช่พลังแห่งดาวไงโห buff อะ buff buff แบบ full power มาก ชึบนี่ไงโอ้โหเล่นได้ไงวะเนี่ยโอ้โหช็อตนี้โคตรเท่เลยโอ้โหเกิน ทำไมพาราชูทล่ะ โอ้โห ยิงหนูเฮ้ยโดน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  โดนเฉยโดนเฉยไอ้สนัดไอ้สนัดไอ้สนัดปิ้ว อื มสว
A mouse has been rescued.
ย โดนเฉย โคตรสวยอะ โอเคปล่อยปล่อยไปครับปล่อยไปเราเราจะให้ร่างร่างนั้นจัดการตรงนั้นไปนี่ไงนี่ไงนี่ไง เรียบร้อยเรียบร้อยสลับร่างโอเคสวยอันนี้น่าจะจบแล้วครับสวัสดีซีก็อตครับผม หนูพี่ใหญ่แล้วจับมัดทันทีครับโยนจานบินมาจังหวะนี้โชคดีที่ไม่มีใครโดนครับกดเกาะรอยอเซปเตอร์ตรงนี้โอ้ยแต่ว่าทางด้านพี่ใหญ่เจอรี่ไม่นับครับแล้วตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไงแล้ว stun ไปจังหวะนี้ผู้เล่นแมวถือระเบิดด้วยหรือว่าระเบิดจะโดนผู้เล่นแมวพอดีโอ้โหสวยงามครับผมแล้วทางด้านอาร์ที่ตามไปตรงนี้ฟันไปน็อก เค โอ ทู ซีโร่ไปได้แล้วช่วยทางด้านของพี่ใหญ่เจอรี่ไปได้อย่างสวยงามเอาแล้วตรงนี้ยังไงครับเกราะหมดเกราะหมด lightning โอ้ยไม่ใช่สิชาร์จโจมตีพลาดไปครับผมยังไงระเบิดโอ้แล้วโยนระเบิดมาตรงนี้ทางด้านผู้เล่นแมวโยนระเบิดทิ้งไปก่อนครับผมงานนี้ทางด้านผู้เล่นหนูยังไงครับ lightning ระเบิดวาดพีชีพแต่ว่าทางด้านอารากี้หลบได้อย่างสวยงามเรารำไปก่อนหนึ่งทีเพื่อเป็นการทักทายครับอะไรกันนี่อะไรกันนี่ผมแล้วมาสกัดผู้เล่นแมวให้ก่อนและผู้เล่นมาตามไปจากนี้ lightning ชิปติดทางด้านพี่ใหญ่แล้วแลกหมัดกันไปคนละ ทีครับพี่ใหญ่ตรงนี้ตัดสินใจขึ้นชุดเกราะไปก่อนครับผม
Three wedges of cheese.
แม่สุดจัดครับและตรงนี้เน่างานนี้สวยครับน้ำแข็งไปรำหนึ่งรำสองรำสามพี่ใหญ่ attack บ๊อบสวยงามครับผมน็อก เค โอ ทู ซีโร่ไปได้ครับ
The mice have picked up some cheese.
แล้วรำกระบี่วอล combo ที่สองพร้อม buff แอปเปิลน็อก เค โอ ทางด้าน ทูซีโร่
There's a crack in the wall.
ได้ในทีเดียวครับ ทางด้านของกำแพงกำลังจะเกิดทางด้านของลานหน้าบ้านครับผู้เล่นแมวตรงนี้หลังจากรับพรจากรากมะม่วงแล้วลุกขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้งตามมาไล่นะครับแล้วนี่ไงเราโอ้โหแลกหมัดกันเฉยเลยครับผมโอ้สุดจัดครับแล้วหมัดปืนอย่างยืดงานนี้ผู้เล่นแมวไม่ไหวครับต้องถอยออกมาก่อนผู้เล่นหนูตรงนี้
Stop the mice from escaping.
spam damage ใส่กำแพงรัวๆครับลดไปแล้วถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ lightning ชิปไปจังหวะนี้ตีโดนอารากิเพียงคนเดียวนั้นแล้วพี่หมัดหมัดพี่ใหญ่อย่างยืดโอ้โหกำแพงว่างนี่ไงเราหมัดสุดท้ายก่อนจบเกมไปน็อก เค โอ ผู้เล่นแมวไปได้ครับ buff วิ่งเร็วมาแบบนี้เอ้าเจอไพ่ใกล้ๆกันเลยครับโยนใจกันไปตรงนี้หลบได้อยู่แต่ไล่ตามมาจังหวะนี้แซ่พิฆาตไหมเรียบร้อยครับทางด้านสยามเด่นโดนแซ่ฟาดไปแล้วยศกรตัดสินใจมุดท่อลงมาไล่วิทไทตี้โนวาซีเลยแล้วตามมาจังหวะนี้แซ่ไปหลบได้ก็จริงแต่การโจมตีตรงนี้ไม่รอดครับคุณแมวตรงนี้สามารถสกัดเค้กได้หมดทุกก้อนเลยครับผมน้ำแข็งน้ำแข็ง อื
The mice have picked up some cheese.
น้ำแข็งลั่นครับน่าเสียดายจริง แล้วทางด้านทัปปี้พยายามจะดันชีสกันรัวๆครับมัดไปตรงนี้สามสิบวินาทีครับแล้วตรงนี้ทางด้านของคิงเจอรี่กดเกราะมาก่อนหนึ่งทีแล้วน้ำแข็งไปอุ้ยแล้วเรียบร้อยเลยครับผมโดนฟาดแบบตอนช่วยพอดีเลยน็อก เค โอ คู่เลยครับเนื่องจากว่าไม่มีการไม่เกรงกลัวแล้วนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นชัยชนะของผู้เล่นแมวไปเลยครับ ว้าวนี่ยศกรมันเก่งจังวะ มันเล่นเก่งนะเออมันเล่นเก่งนะ เออมันเล่นเก่งนะทำไปเล่นไป เอ้า อะไรวะอะไรวะ <laughs> สวยหัวนะเนี่ย วิ่งยาวเลยครับผมดูเหมือนจะเล็งเค้ก อี เอ็กซ์ พี ก่อนเป็นหลักครับผมเราได้ก้อนที่สามจากทางด้านชั้นสองไปครับแล้วตรงนี้เหมือนจะขึ้นมาหายาหรือเปล่าไม่ใช่ครับลงมาต่อเลยเอาแล้วระเบิดใหญ่ตรงนี้สกิปเปอร์โดนไปเลยครับผมนี่กะโยนเล่นๆนะเนี่ยแล้วลงมาจังหวะนี้ไม่รอดครับได้ไปอีกหนึ่งครับผม ไปครับไล่กันมาก่อนจังหวะนี้โยนชามบินมาโรยแล้วเลี้ยวเกือบไปครับโอ้โหโยนแม่นจริงๆไล่มาชาร์จไปไม่โดนแจกันดำไม่ได้แจกันฟ้ารอดอยู่ครับแล้วตรงนี้ยังไงครับน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งไม่รอดครับผมเรียบร้อยครับทางด้านผู้เล่นแมว สามารถสกัดเค้ก
A mouse is on site.
อี พี ก้อนสุดท้ายไปได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก็บก็ตามครับที่เสียเกราะจากระเบิดไปครับแล้วตามมาจังหวะนี้สกิปเปอร์ชาร์จโจมตีเรียบร้อยครับน็อก เค โอ ติดเลือดเหล็กครับผู้เล่นแมวตรงนี้ยังไงครับไม่สนใจยาหายตัวครับเลือกที่จะมาจับทางด้านของปีศาจทัฟฟี่ก่อนแล้วอยู่ดีๆก็เห็นแวบๆที่ด้านขวาครับ Lightning Chip มาเอาติดทางด้านเจอรี่ซะอย่างนั้นงานนี้น่าเสียดายจริงๆครับที่หลบไปได้แต่ชาร์จโจมตีโดนนี้โอ้ยตีตีพลาดไปอย่างน่าเสียดายครับ ไล่กันมาก่อนครับสำหรับทางด้านของเจอรี่ตรงนี้มีแจกันไปก่อนหนึ่งอันแล้วแจกันซ้ำสอง แล้วแจกันซ้ำสามแล้วก็ชามบินซ้ำสี่น็อก
They've pushed through a block of cheese.
เค โอ ทางด้านเอลฟาไปได้เลยครับผมแล้ว Lightning Chip ตามมาจังหวะนี้โอ้โห หวาดเสียวอยู่หวาดเสียวอยู่ยังไงชาร์จโจมตีจังหวะนี้หลบได้ครับเราไม้ตีหนูโดนเจอรี่แล้วเจอรี่ตัวบวมพอดีแล้วเจอรี่ตัวบวมแบบนี้บอกเลยว่าไม่ สามารถที่จะเอาลง
Bye, have a great time.
จริงๆครับ
They've pushed through three wedges of cheese.
เจอรี่ตัวบวมนี่สู้ยากกว่าเจอรี่ธรรมดาอีกนะแล้วกลับล่างมาก่อนจังหวะนี้โดนตีไปก่อนหนึ่งทีครับแล้วตรงนี้ยังไงครับ Lightning Chip ระเบิดวาร์ปพีชีพแล้วทำการน็อก เค โอ เจอรี่ไปได้ในทันทีครับ
The mice have picked up some cheese.
จับเจอ รี่มาเล่นทางด้านห้องไอ้น้ำเลยหรือทางด้านเดวิลทัฟฟี่ที่มีน้ำยาหายตัวอยู่ครับทางด้าน ของผู้เล่นหนูตรงนี้
The mice have picked up some cheese.
โรบินฮูดเจอรี่เองก็ลงมาเช่นกันแต่มันจับไปก่อนแต่สุดท้ายก็โดนทางด้านของน้ำแข็งสองครั้งซ้อนและน็อก เค โอ ไปอยู่ดีติด สถานะเลือดเหล็กไปครับงานนี้
A mouse has been rescued.
แล้วตรงนี้จับมามัดเลยครับแล้วยังไงครับปีศาจทัฟฟี่หยิบน้ำแข็งมาก่อน Lightning Chip ติดทางด้านเจอรี่แต่หลบการโจมตีได้อย่าง สวยงามแบบนี้ก็โดนมัดกันต่อสิครับผมแล้วทางด้านของปีศาจทัฟฟี่ตรงนี้ยังไงครับช่วยได้ครับผมเอาแต่ไม่รอดครับโดนทางด้านของแจกันลอยมา
A mouse. A mouse has been rescued.
โดนพอดีแล้วจุมัดขึ้นสวรรค์ไปเลยดักแล้วไม่ได้ครับผมเคลียร์ไม่ออกครับน่าเสียดายจริงครับงานนี้เล่นยากครับชาร์จโจมตีพลาดไปหนึ่งครั้งครับ
Bye, have a great time. Eliminated.
แล้วตรงนี้มีระเบิดใหญ่ครับเอาแล้วดูเหมือนทางด้านปีศาจทัฟฟี่จะได้น้ำแข็งมาแล้วโยนน้ำแข็งไปเคลียร์กับดักไปได้หนึ่งอันครับแต่งานนี้มันก็อันตรายขึ้นระเบิดวาพิชีพตรงนี้ทางด้านปีศาจทัฟฟี่กระโดดหลบไปได้อย่างสวยงามครับโอ้ยหวาดเสียวจริงๆเกมทำให้พาราชูตมีผลดีขึ้นซะอย่างนั้นครับ ไปครับไล่กันไปก่อนชาร์จโจมตีรีคูดาวพร้อม Lightning Chip พร้อมกายพร้อมใจพร้อมระเบิดควันมาจากไหนฟ้าโอ้โหแล้วงานนี้ผู้เล่นหนูยังไงครับยังไงครับย้ายอยู่ครับมีการระเบิดควันใส่ไปก่อนแล้ววางระเบิดทำการเคลียร์กับดักได้อย่างสวยงามครับแล้วโดนผู้เล่นแมวทำให้ชาร์จโจมตีรีคูดาวไปด้วยครับเฮ้ยจุ๊บอ้าววางไปเข้มสกัดไปก่อนแล้วตรงนี้บังไงฮึบจุ๊บฮึบเอาสิเอาสิชาร์จโจมตีรีคูดาวมาแล้วด้วยครับ อย่างนี้ไม่ดีแน่นอน อย่างนี้ไม่ดีแน่นอน จะทำอย่างไร โอ้โหเราช่วย ไปเลยครับผมไม่ต้องมีท่าทีใด ๆ ครับ ไม่ต้องมีลูกเล่นใด ๆ ครับ เรียกช่วยช่วยไปตรงๆไปเลยครับ เราช่วยไปได้เอาได้โซนก่อนครับ อาจจะทำการเคลียร์ของได้แล้วตรงนี้ยังไงครับระเบิดวาร์ปพีชีพครับผมแต่ว่าพลาดเอ้ย ได้ครับผมโดนโรบินฮูดเจอรี่แซงซะอย่างนั้น แต่วิ่งมาจังหวะนี้โดนหุ่นยนต์หนูพุ่งใส่ไปก่อนหนึ่งทีครับ ไปครับ double jump จากโรบินฮูดเจอรี่ buff มาแล้วรีบมาทำ damage ใส่กำแพงก่อนผู้เล่นมาตามมาจังหวะนี้ตีโดนนักสืบเจอรี่ไปก่อนหนึ่งทีครับบอกเลยว่ามีโอกาสที่ผู้เล่นแมวจะชนะสูงมากครับแล้วจับโรบินฮูดเจอรี่มาเล่นก่อนครับทางด้านของนักสืบเจอรี่พยายามตามมาช่วยครับแล้วโยนน้ำแข็งใส่ไปกระโดดหลบไปได้อย่างสวยงามครับแล้วน้องเป็ดทุบไปจังหวะนี้เอ้าซะอย่างนั้นชาร์จโจมตีรีคูดาวมาฟาดโดนนักสืบเจอรี่น้องเป็ดทุบนักสืบเจอรี่ให้แล้วฟาดซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับจับนักสืบเจอรี่มาได้เลยครับว้าว
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ